ถ้าอยากออกแบบแบบสะดวกสะดวกเร็วๆ ง่ายๆเนี่ยนะครับ จริงๆ มันมีเทคนิคอยู่นิดนึงครับ คุณเคยได้ยินคำว่าสัดส่วน modular ไหมครับ ถ้าเกิดเราใช้สัดส่วน modular ในการออกแบบเนี่ยแบบของคุณก็จะถูกผลิตง่าย ติดตั้งง่าย รวมถึงออกแบบก็ง่าย เพียงแต่คุณจำตัวเลขไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง ดูอย่างโครงตู้พวกนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมทำขนาดโครงตู้ลดหลั่นให้ดูนะครับ ในฐานะของเราเป็นโรงงานผู้ผลิตและก็จำหน่ายชิ้นส่วน built-in สำเร็จรูป แล้วก็เน้นเลยนะครับเป็นโครงตู้สัดส่วน modular เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ครับคือเคาน์เตอร์ครัวเห็นไหมฮะเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยตามมาตรฐาน Human Scale เนี่ยเราจะสูงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ เซนโดยประมาณ เพราะดังนั้นเองผมก็เลยทำตัวตู้เนี่ยนะครับสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ยนะฮะแปดสิบห้า เซน เวลาใส่ top หินเข้าไปอีก สอง เซน มันก็จะกลายเป็น แปดสิบเจ็ด ซึ่งมันจะไม่เกิน เก้าสิบ เซนนั่นเอง ทีนี้ในตู้ built-in มาตรฐานเนี่ยเราจะมีตีนตู้อยู่ สิบ เซน ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าผมก็จะเว้นตัวตีนตู้ขอบดำๆไว้ใช่ไหมครับ และไอ้พวกนี้แหละครับเวลามาหารครึ่งมันก็จะเป็นก้อนนี้ หารครึ่งก็เป็นก้อนนี้ นี่คือลูกเล่นลีลาของดีไซน์ modular เพราะนั้นถ้าคุณคุณอยากจะได้เส้นสายที่มันต่อกันแบบง่ายๆนะฮะ มีบล็อกเอามาวางง่ายๆ ก็ลองใช้สัดส่วนนี้ดูนะครับ ถ้าอยากจะได้แคตตาล็อกสัดส่วนของ vsmodular เนี่ย ลองทักเข้ามาที่ ไลน์ ได้เลยนะครับ ผมจะมีทีมงานคอย support แล้วก็คอยแนะนำเรื่องเกี่ยวกับสัดส่วน modular ให้ครับ